ผมเราจะมาทำการทดสอบเรือสูบน้ำเครื่องยนต์4จังหวะของเรานะครับผม โดยที่เราใช้สายส่งนะครับ100 เมตร เรามาดูว่าแรงดันของสายส่ง100 เมตรเนี่ยน้ำจะแรงแค่ไหนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะ ก่อนอื่นนะกรณีที่ลูกค้า สูบน้ำนะครับผมจากแหล่งน้ำนะครับผมเพื่อที่จะไปไร่นาหรือไป ที่ลูกค้าต้องการนะลูกค้าควรปักหลักนะครับผม <coughs> แล้วก็ มัดเชือกไว้นะครับผมเพื่อป้องกันกรณีที่ สายหลุดนะครับผมเพื่อไม่ให้เรือแล่นนะครับผมถ้าเกิดว่ากรณีเกิดอุบัติเหตุนะก็คือเรือคว่ำเนี่ย เรือจมน้ำเนี่ยจะทำให้ประกันหมดทันทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบให้ลูกค้าดูกันเลยนะ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับผมว่า
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับผมลูกค้าควรขันปอกรัดท่อให้แน่นนะครับผมเพื่อไม่ให้สายหลุดนะครับผมเพราะเมื่อสายหลุดแล้วเรือจะแล่นแบบนี้นะครับผม ก็คือ อย่างลูกค้าสูบนะครับผมถ้าไม่ได้ลากก็ควร ปักหลักไว้แล้วก็ผูกเชือกไว้นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้เรือแล่นนะครับผมส่วนสำหรับลูกค้าที่ ต้องลากเรือนะครับผม อย่างน้อยนะครับผมคำแนะนำก็คือควร มีปลอกรัดท่อ2ชั้นนะครับผมเผื่อกรณีที่ ตัวหนึ่งหลุดก็ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม